ครับ
พี่ติ๊กค่ะช่วงนี้เดินสายแบบออกงานอีเวนต์ถี่เหมือนกัน
อ๋อครับผมก็ นิดหนึ่งครับไม่ถี่มากครับ
เออ
นานๆทีครับ
เออ
ครับ
หรือว่าเพราะว่าละครคือปิดกล้องแล้วหรือว่ายังไง
ละครปิดกล้องแล้วครับเรียบร้อยครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างครับกับการร่วมงานกับอั้มพัชราภา
ก็ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานมากเป็น10กว่าปีอะนะครับ
อืม
ก็ผมก็คิดว่าพัชราภาเนี่ยก็ยังคงความเป็น idol ยังคงความเป็นซูเปอร์สตาร์ได้อยู่ แล้วก็มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับในการยอมรับของแฟนๆแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการทำงานฝีไม้ลายมือผมว่า ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากที่เขาให้เกียรติ ผมเนี่ยมาทำงานเรื่องนี้ลมพัดผ่านดาวครับ
อืมตัวพี่ติ๊กตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าหายจากหน้าจอไปนานเหมือนกัน
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นก็ มันก็เหมือนกับพอเวลาเราเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นงานใหม่ๆเนี่ยครับเราก็ต้องค่อยๆ ค่อยๆที่จะปรับตัวเองนะครับแต่ว่าเราก็ต้องปรับตัวเองให้มันเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ยิ่งแบบมาเจอพัชราภามาเจอเข้มอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกโอ้โฮอันนี้คือแบบตัวท็อปของทางช่อง7เลย แล้วก็ เขาก็ให้เกียรติเรามาทำงานเรื่องนี้เนี่ยเราก็ต้องแบบ ทำทุกอย่างให้เต็มที่ครับ
พอมาร่วมงานกับอั้มพัชราภาแล้วมันเป็นอย่างที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกไหมครับหรือว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์
เออผมว่า ดีกว่าที่คิดนะครับดีกว่าที่คิด เราคิดว่า ตอนแรกเนี่ยผมไม่แน่ใจหรอกว่าเราใช้เวลาในการปิดกล้องเรื่องนี้นานขนาดไหน นะครับ ก็แต่ว่าก็สามารถที่จะทำให้เรื่องนี้ปิดกล้องได้ค่อนข้างจะตรงตามกำหนดระยะเวลา
พี่อ้ำก็คือเป็นคนที่ พูดถึงเรื่องของการตรงต่อเวลามากๆยังคง
ครับ ใช่ครับก็ทำงานเนี้ยบในเรื่องของเวลานะครับแล้วก็ในเรื่องของ
คำนั้นไว้มากๆ
คือพอเวลาทำงานกับคนที่เป็น นักแสดงแล้วก็เขาทำการบ้านมาเนี่ยจะทำให้มันง่ายขึ้นในทุกๆอย่างสมมุติว่าในบทละครมา เราคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยแต่ว่าเขาไปพัฒนาตัวบทละครตัวละครตัวเนี้ยให้ดียิ่งๆขึ้นนะครับผมว่ามันก็ส่งผลดีต่อตัวเขาเองต่องานแล้วก็ต่อเพื่อนร่วมงานด้วย
จริงๆมันยากสำหรับพี่ติ๊กไหมใน part ต้องแสดงด้วยและเป็นผู้จัดไปในตัวด้วย
ก็ยากมากครับก็ บอกกับตัวเองไว้ว่า
ไม่เอาแล้ว <laughs>
ไม่ควบสองตำแหน่งแล้วเหรอคะ
ไม่แน่ใจครับบอกตัวเองว่าติ๊กติ๊กไม่ค่อยแน่ใจเท่าไรนะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ครับ ก็ผมว่าเราก็ควรจะต้องลองอะไรใหม่ๆอะนะครับ การที่เราลองอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเกิดประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นนะครับได้เกิดการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ผมว่า เราอยากเป็นคนที่เก่งกว่าเดิมอะครับเราก็ต้องแบบ พยายามทำอะไรที่มันแบบเราไม่เคยทำแล้วก็ยิ่งเราได้โจทย์ที่มันยากเนี่ย แล้วเราสามารถที่จะแก้โจทย์นี้ให้ออกเนี่ยผมว่ามันก็จะทำให้เราภูมิใจในตัวเอง
แล้วจริงๆมันพอถ้าต้องทำเรื่องต่อไปมันต้องมีการตัดสินใจยากขึ้นไหมว่าเราจะทำดีหรือเราจะ
ก็คือผมว่า อันเนี้ย เราก็อาจจะ มีความคิดในใจอยู่แล้วว่าเราจะทำต่อหรือไม่ทำต่อ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับผลงานที่เราออกมานำสู่ประชาชน ว่าเขาจะยอมรับในตัวเนื้องานตัวนี้ได้ดีขนาดไหน ดีไม่ดีผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ feedback กลับมาเราก็ต้องพิจารณาตัวเอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่ใน
จริงๆมันเกิดเป็นแรงบันดาลใจคือเกิดขึ้นมากไหมอะครับพี่ติ๊กแบบในตอนที่เราทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับว่าอุ๊ยจริงๆถ้าเกิดมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะมันก็น่าจะไปต่อได้หรืออย่างเงี้ย
หมายถึงว่ายังไงนะครับ
หมายถึงว่ามันต้องแก้โจทย์ในสถานการณ์เฉพาะหน้าในฐานะผู้จัดนะ
แรงบันดาลใจเออ
ก็ในการแก้ปัญหาแก้โจทย์ต่างๆเหล่านี้ต้องบอกว่ามันคือทุกวัน มันคือปัญหารอบด้านเลยครับเพราะว่าเราทำงานกับคน ผมเชื่อว่าผู้จัดทุกๆคนก็ต้องเจอแบบนี้นะครับทีนี้มันอยู่ที่ว่าเขาจะสามารถจัดการกับตรงนี้ได้มากน้อยขนาดไหนแล้วก็
เออ
จะมี power พอไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อย่างผมก็เหมือนกับเป็นคนที่เริ่มมาจับตรงนี้เป็นคนที่ยังตัวเล็กๆอยู่นะครับแล้วก็ต้องค่อยๆ สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจสร้างความน่าเชื่อถือนะครับผมว่ามันก็ต้องสร้างเครดิตให้กับตัวเองด้วย
หรือว่าเป็นพี่ติ๊กเองแล้วก็เป็นพี่อ้ำเองด้วยมันเลยสร้างความกดดันด้วยไหมครับ
ผมกดดันนะครับกดดันแล้วก็มันเหมือนกับ เราทราบอยู่แล้วว่า เราแบกความคาดหวัง ไว้กับทางช่อง7ด้วยทางผู้ชมด้วยทางนักแสดงด้วยทั้งทีมงานด้วย
ค่ะ
ทุกๆคนก็ลุ้นว่า ผลงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะสามารถสร้างออกมาได้ดีขนาดไหนแต่ผมก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วนะครับเราทุกคนเนี่ยเราก็ทำงานอย่างเต็มที่แต่ทีนี้มันก็เหมือนกับ เราเป็นเชฟอะฮะ เราทำอาหารมาสุดฝีมือมันก็อยู่ที่ว่าจะถูกปาก คนได้มากน้อยขนาดไหนแล้วก็ต้องบอกว่า สำหรับผู้บริโภคแล้วเนี่ยเป็นมีกลุ่มของใครบริโภคอาหารชิ้นนี้อยู่นะครับอร่อยหรือไม่อร่อยก็ผมคิดว่าเราก็ยอมรับในสิ่งที่เป็น feedback กลับมาครับ
ใน part ของนักแสดงอ่ะ character ของเราบทของเรามันค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์คนดูใช่ไหมครับพี่ติ๊ก
อันแน่ก็คือเอาจริงแล้ว เรื่องนี้เนี่ยครับมันมีอะไรเซอร์ไพรส์แอบแฝงอยู่
ใช่ไหม
แต่ว่าเราจะไม่สามารถเฉลยได้โอเคไหมแล้วผมก็คิดว่าทุกๆคนน่าจะเข้าใจ
อ่า
ถ้าเกิดว่าและยิ่งคนที่ได้อ่านบทประพันธ์เรื่องนี้นะครับก็จะอาจจะเข้าใจในตัวของละครหลายๆตัวโดยเฉพาะตัวละครที่ชื่อทรงวัด
อ่าอ่าอ่า อ่า
นะครับก็ผมอยากให้ติดตามชมกันดีกว่าไม่อยาก spoil
ก็คือจะได้เห็นพี่ติ๊กในเวอร์ชั่นที่ไม่ใช่2499แล้ว
เอาไม่ใช่แน่นอนฮะไม่ใช่แน่นอน
เอ ออ่ะพี่ติ๊กขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องคอนเสิร์ตลูกจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเองแล้ว
ได้ค่ะ อ่าฮะ อ๋อใช่ครับตอนนี้นะครับสำหรับ PROXIE นะครับกำลังจะมีคอนเสิร์ตครั้งแรกนะครับวันที่13สิงหาคมนี้ครับ
ค่ะ
ครับผม
ความสำเร็จของเขาเป็นยังไงบ้างครับพี่ติ๊กครับความสำเร็จของเขาต่างๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองกันแล้วนะ
ก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยครับสำหรับ PROXIE เองเนี่ยก็มาจากในโปรเจกต์ The Brothers นะครับซึ่งก็เป็นเราก็คัดมาน้องๆ6คนเนี้ยมา1 unit ที่ชื่อ PROXIE เราก็เหมือนกับจริงๆแล้วผมเองก็อยู่กับเขาในทุกๆ unit นะครับแล้วก็อยู่กับเขาในทุกๆขั้นตอน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมคิดว่า
ของพี่ไม่ใช่
ลำพังตัวผมเองเนี่ย
อันนี้ใช้ไง
ที่ส่งเสริมแล้วก็ช่วยในเรื่องของการพัฒนาของเขาเนี่ย ก็อาจจะยังไม่เท่ากับความตั้งใจที่เขามีนะครับ ก็ต้อง ขอชมเชยนะครับ ทั้งตัวทีมงานของเราเองที่อยู่เบื้องหลัง แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหน้าก็คือน้องๆศิลปินเนี่ยครับที่เขาให้ความตั้งใจแล้วก็อยากจะทำให้งานต่างๆทุกชิ้นเนี่ยเป็นไปตามความฝันของเขา แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าความฝันของเขาสำเร็จมาในระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็เหมือนกับเป็น ปลายทาง อีกอย่างหนึ่งที่สิ่งที่เขาฝึกซ้อมมาสิ่งที่เขาได้ มุ่งมั่นพัฒนามา อันเนี้ยมันก็เหมือนกับเป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาจะต้องมาให้ถึงจุดนี้ให้ได้
อืม
สำหรับครั้งแรกครับ
อืมส่วนตัวพี่ติ๊กมี
อะไรนะครับ
ไปขึ้นเวทีด้วยไหม
<laughs> ก็ ไม่แน่ใจครับ <laughs> ไม่แน่ใจ
แต่เราเป็นพ่อนะเราเป็นคนตัดสายสะดือเขามาเองนะ
อืม
เอาจริงแล้วเนี่ยครับเราอยากจะให้น้องๆเนี่ยเขาได้โชว์อย่างเต็มที่บนเวทีได้พิสูจน์ฝีมือได้พิสูจน์ตัวเองนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่า แฟนๆที่มาดูในวันนั้นเนี่ยเขาอาจจะอยากจะเห็น PROXIE มากกว่าผม เราก็อาจจะอยากอาจจะ fade ไปแล้วก็ดูเขาอยู่ห่างๆคือในจุดนี้ต้องบอกว่าผมพยายามที่จะเหมือนกับเราส่งเขามา ถึงจุดที่เขาเป็นที่รู้จักแล้วนะครับ แล้วก็เราก็อยากจะยืนอยู่ในระยะหนึ่งแล้วก็อยู่ในความชื่นชมของเขา แล้วก็คอยเป็น supporter ที่ดีให้กับเขา
แล้วถ้าจะต้องร่วมแสดงจริงเราจะเลือกร้องเล่นหรือเต้นดี
พี่ติ๊กซ้อม
<laughs> เอาจริงแล้วไม่ว่าร้อง
เล่นเต้น
เล่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย เล่นนี่คงไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นการโชว์คอนเสิร์ตอะเนาะมันก็อาจจะมีร้องกับเต้น
อืม
ซึ่ง เอาจริงๆแล้วทั้งร้องทั้งเต้นเนี่ย ผมไม่ถนัดเลย
อ่า
ไม่ถนัดเลย
อืมซ้อมบ้างยังคะ
แต่เขาต้องทำจริง
เออซ้อมมาที่ท่าของลูกแต่ละเพลงเพราะว่าเขาก็มีท่าประจำเลยเป็น
ซ้อมบ้างไหมท่าเต้น
challenge ให้ทำนะ
ที่ผ่านมาก็จะมี challenge นะครับ
พี่ติ๊กเคยลองไหม
เพลงต่างๆเคยลองฮะถ้าเกิดว่าติดตามอยู่ใน
ลองเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ย
TikTok เนี่ยฮะก็จะมีบ้างนะฮะ
อ่า
เออ
แต่ว่าก็นานๆที
อ่า
เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยครับสมมติว่าน้องๆเขาใช้เวลาซ้อมท่าเนี้ยอาจจะสักประมาณชั่วโมงหนึ่งผมอาจจะใช้เวลาประมาณ1 สัปดาห์อะไรเงี้ยครับ
นานกว่าน้อง
คือมันแบบมันร่างกายมันไม่ไปอะครับ
เออเออเออ
คือต้องบอกว่าธรรมชาติของเด็กสมัยนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไว แล้วก็การที่เขาจะก้าวเข้ามาสู่เป็นไอดอลเนี่ยครับเขา เหมือนกับต้องมีความสามารถหลากหลาย
เออ
เขาร้องเพลงก็ได้เขาแสดงก็ได้เขาเต้นก็ได้ผมว่าแค่3สิ่งนี้มันอยู่ในตัวเขาเนี่ยครับ
อืม อืม
ก็น่าจะเป็นเรื่องปกติของเด็กวัยรุ่นสมัยนี้แต่สิ่งที่เราอยากจะเสริมให้กับ
อืม
PROXIE ก็คือว่า ในเรื่องของเขาต้องทำให้ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าคนที่เข้ามาเจอ PROXIE ครั้งแรกเนี่ยคนเห็น PROXIE นอกจากเห็นความสามารถแล้วเนี่ยคนจะต้องรู้สึกว่าต้องรักเขา
อืม พี่ติ๊กแต่ถ้าขึ้นเวที
ครับ
step ขาต้องมานะคะรอบนี้
เราได้ไหม
เพราะว่าใน TikTok อาจจะ step มืออย่างเดียวอย่างเงี้ย
เพราะว่าน้องเขามีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกเราเป็นพ่อเราต้องทำให้ลูกดู
เออ
เราเป็นพ่อเราดูลูกอยู่ห่างๆก็ได้นะครับ
เราต้องแจมจะเพลงหนึ่งไหมของ PROXIE X ติ๊ก เจษฎาภรณ์
เดี๋ยวต้องขอไปคุยกับ show director หน่อยนะฮะ
เออ
ว่าจะเป็นยังไง
อ่า
ครับเอาอย่างนี้ครับผมต้องซาวเสียงโหวตไม่ใช่ว่าเราอยากคนเดียว
อ่า
ต้องมีทีมนะครับแล้วก็มี show director choreograph นะครับแล้วก็รวมถึง
อ่า อ่า
music director ต่างๆว่า
อ่า
ถามหน่อยซิว่าอยากเห็นติ๊กบนเวทีนี้ไหม
อ่ะแล้วถ้าอยากปุ๊บเราปฏิเสธไม่ได้นะมันอยู่ใน
อยาก
YouTube นะวันนี้เราพูดต่อหน้าสื่อเลยนะพี่ติ๊ก เครียดแล้วอะเครียดแล้วอะ
ตอนหน้าสื่อก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งคาดหวังนะครับ
<laughs> พี่ติ๊กเบรก
อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญคือว่าเราอยากเห็นโชว์ดีๆของ
เออ
PROXIE มากกว่า นะครับ
ขออนุญาตถามครับแบบที่ผ่านมามันอาจจะมีเรื่องดราม่าเกี่ยวกับบัตรคอนเสิร์ตเยอะเหมือนกันหลายคอนเสิร์ตเลยอย่างครั้งนี้เองก็ดราม่าเหมือนกันพี่ติ๊ก
ได้ครับ ครับ อ๋อฮะ คือผมว่าไอ้ตรงเรื่องของบัตรคอนเสิร์ตเนี่ยเอาจริงๆแล้วตอนนี้ก็สามารถเคลียร์แล้วก็จบลงด้วยดีแล้วนะครับ แล้วก็คือต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของตรงนี้เนี่ยเราจะมีทีมงานนะครับทีมงานที่คอยคิดคำนวณเรื่องของต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆรวมถึง
เดี๋ยวส่งเลย
อะไรอีกจิปาถะแล้วก็เขาก็ สามารถที่จะเคาะมาว่าเราจะมีประมาณ 5 ราคา
ครับ
ประมาณเท่านี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆแล้วช่วงแรกๆที่เรา work เรื่องนี้ไปเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสถามกับทีมงานว่า มันเป็นยังไง แล้วก็ทีมงานเขาก็อธิบายผมซึ่งมันมีคำอธิบายแล้วก็อยู่ในฐานข้อมูลเราก็รับฟังเขานะครับแล้วก็ เราก็คุยกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับทั้งทีมงานเองทั้งตัวผมเองเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นการหยิบจับงานคอนเสิร์ตครั้งแรกนะครับแล้วก็มันก็อาจจะมีอะไรที่บกพร่องไปบ้างนะครับจากการที่เราประกาศไปครั้งแรกแล้วเราก็เห็น feedback กลับมาแล้วก็เราก็นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยนำกลับมาปรับปรุงใหม่แล้วก็มีการประกาศครั้งที่2ผมว่าตอนนี้ก็เหมือนกับ feedback ดีแล้วก็ทุกๆคนค่อนข้างจะ happy ครับ
เอาแสดงว่าราคามันก็สมกับเหตุผลที่ตั้งขึ้นมา
คือผมไม่แน่ใจหรอกครับว่า ว่าราคาเนี่ยมันจะสามารถเอาไปเปรียบเทียบหรืออะไรแต่ผมคิดว่าสำหรับผมเองแล้วเนี่ยสมเหตุสมผล
อืม
นะครับแล้วก็เราสามารถให้ benefit ต่างๆได้นะครับแล้วก็อะไรที่เราสามารถที่จะทำให้ได้เพื่อเป็น benefit แล้วก็ทำให้ทุกคนรู้สึกว่า happy แล้วก็จะ enjoy ไปกับงานคอนเสิร์ตนี้เนี่ยผมคิดว่าเราอยากให้ทุกๆคนเราอยากให้เห็นว่า เป็นงานโชว์ครั้งแรกของ PROXIE เราแบบ ไม่อั้นแล้วก็ทุ่มเต็มที่นะครับในเรื่องของโชว์น้องๆการทำการบ้านนะครับรวมถึงแสงสีเสียงต่างๆบนเวทีและรวมถึง guest ด้วย ครับ
โอ้ยทำไมมาอะไรนะ
คือถ้าเกิดผมขึ้นน่ะมันจะแพงกว่านี้นะฮะ
เออ อ่ะพี่ติ๊กแกล้งขายนิดเดียวอะค่ะนิดเดียว
ครับ
แค่แกล้งขายว่า
แกล้งขาย
บัตรอย่างตอนนี้เริ่มแล้วแค่แกล้งขายว่าถ้าพี่ขึ้นปุ๊บ
แต่ว่า
ยังไม่กดก็โซเอาแล้วนะถ้าพี่ติ๊กขึ้นน่ะ
อ๋อเหรอ คือเอางี้ครับพี่จะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ วันที่15นี้นะครับวันเสาร์นี้นะครับไปกดบัตรกันครับ
เออ
All Ticket ครับ 7-Eleven ด้วยนะครับทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับ
อืม
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน